รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ปี้ๆ น้าๆ ครับ ปี้ๆ น้าๆ ยูทูบเบอร์นะครับ ปี้ๆ น้าๆ คนที่ฮักในการตกปลาทุกท่านนะครับ รวมทั้งผู้ใหญ่ในวงการด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ พรานนุนะครับ ในช่องป้อเหนือลูกอีสานนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เหยื่อตกปลาครับ หลายๆ คลิปก็ได้แชร์ไปแล้วครับ แต่ว่าคลิปนี้ ผมได้สูตรเด็ด เด็ดนะครับ เด็ดเด็ดเด็ดเลยครับ เพราะว่าผมไปลองพิสูจน์ดูแล้วครับว่าปลามันกินดีนะครับ กินดีก็เลยอยากแชร์ให้พี่ๆ น้าๆ ได้ลองใจ๊กันนะครับ ว่ามีอย่างพ่องครับ ไปดูส่วนผสมกันเลยครับ เหยื่อจะใจ๊ตั๋วเก่านะครับ มัดถุงแล้วครับ ใจ๊หมดครับ ส่วนผสมจะมีนี่ครับ พิสูจน์แล้วนะครับ จะเป็นเหยื่อตกปลาครับ เหยื่อตกปลาคนชอบเหยื่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คนชอบเหยื่อ หนึ่งถุงครับ ปริมาณในการใส่คือครึ่งถุงครับ อันนี้ผมแบ่งไว้แล้วนะครับ นี่คือ นี่ครับ เป็นมะขวิดดำสูตร 2 ครับ นี่ครับ เหยื่อปลาเกล็ดนะครับ อันที่สองเป็นขนมปังครับ ขนมปังขาวครับ หนึ่งถุงครับ หนึ่งถุงก็จะใส่แค่ครึ่งถุง อันนี้ก็ใจ๊เมื่อคลิปที่แล้วครับ ลองใส่หมดทั้งถุงครับ ปรากฏว่ากลิ่นมันแรงครับ กลิ่นมันแรง ป๋าบ่ค่อยเข้านะครับ เราไปดูตัวอื่นกันครับ จะมีโอเมก้า 2 ครับ โอเมก้า 2 เนี่ยเราใส่แค่ครึ่งถุงนะครับ เหยื่อสูตรนี้นะครับ แล้วก็แยมโรลครับ แยมโรลนี่เราจะใส่หมดถุงนะครับ ใส่ถุงหนึ่งนะครับ แยมโล1ถุง ก็ลำคั่วนะครับ ผมเน้นลำคั่วนะครับลำสดจะไม่ค่อยหอมครับ แต่อยู่ที่คนชอบนะครับ ผมใช้ลำคั่วของไก่ทองครับหอมครับ เพื่อนมันได้สนับสนุนมานะครับ แต่ว่าเหยื่อเพื่อนก็ดีครับดีกู้เจ้าครับ แต่ว่าผมชอบใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็ เหยื่อลำระเบิดครับ ของฟินฟอกนะครับอันนี้เพื่อนไม่ได้สนับสนุนนะครับ แต่ว่าใจแล้วก็โอเคครับ ฟินฟอกนี้เราจะใจแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ แค่ครึ่งเดียวนะครับเราจะไปใส่หมดนะครับเพราะว่าเวลาใส่หมดปุ๊บเหนียวครับ เหนียวแข็งครับ ตัวฟินฟองครับแต่ว่ากลิ่นจะหอมมากเลยครับ เนี่ยใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับ ส่วนไผ่เขียวนี้ของไก่ทองนะครับเป็นสูตรตัวใหม่นะครับโกอินเตอร์แล้วครับ น่าจะไปเมืองนอกครับจำได้ว่าสิงคโปร์หรือว่ามาเลครับ แต่ผมจะใช้ไผ่เขียวตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเหยื่อที่ผ่านมาเขาใช้ไผ่เขียวตัวนี้ ส่วนใหญ่เป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนจะเข้าดีมากเลยครับ แล้วก็ ถ้าใส่ไผ่เขียวไอ้ตัวนี้ไปปุ๊บ ปลานิลก็จะเข้าดีครับ เข้าถึงปลานิลเข้าถึงปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมกันเลยครับไปกันครับ นี่นะครับ คนชอบเยอะ ใส่หมดเลยนะครับถุงหนึ่ง35 บาทนะครับ ในพิกัดบางปูนะครับ นี่ครับ หอมอยู่แล้วครับเหยื่อดี หอมมังคุดครับ ใส่แค่ครึ่งถุงก็พอนะครับพี่ๆนะครับ ถ้าใส่หมดถุงก็กลิ่นจะแรงเกินครับ แล้วก็คลิปนี้พิเศษผมจะบอกทุกขั้นทุกตอนนะครับ แล้วก็นี่ขนมปังครึ่งถุงครับ อันนี้จะเป็นเหยื่อเก่านะครับเหยื่อเก่าที่ว่าผมไปลองเทสดูนะครับ ว่าใจสูตรนี้ก็ สูตรตกปลาก็ไม่ได้ตายตัวนะครับ นะบางท่านก็โอ้เก่งครับ ผมอาศัย จากประสบการณ์จากความชำนาญกับการสว่าหากิน ของน้านะครับของพี่น้าเพื่อนก็ได้แชร์ เพื่อนก็ได้บอก พอเพื่อนบอกเพื่อนอย่างมาปุ๊บผมก็เอามาคิด เอามาลองดูนะครับ แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ คนเฮาเกิดมาเป็นศิษย์ต้องมีครูครับ ศิษย์มีครูครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ นี่ครับผม ทีนี้เราก็จะใส่แยมโลครับแยมโลก็ใส่หมดถุงนะครับ แยมโล จะมีความหวานนะครับความหวานแตกมันนะครับ ก็จะช่วยให้ เหยื่อส่งกลิ่นหอมไปได้ไกลนะครับ อยากมีเครื่องปั่นจังเลยครับ ไม่มีเครื่องปั่นครับ อยากได้เครื่องปั่นครับ แล้วคำนี้เราก็จะใส่ลำระเบิดนะครับ ลำระเบิดเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวเองนะครับเราจะใส่หมดนะครับ ลำระเบิดมันจะเหนียวมากนะครับของค่ายพินฟอกครับจะมีกลิ่นหอมเลยครับ นี่ครับใส่ครึ่งเดียวครับ โอเมก้า2ครับโอเมก้า2เราก็จะใส่ครึ่งเดียวเหมือนนะครับ นี่ครับ เหลือเยอะเหลือนักขนาดนี้ครับ นี่ก็ผสมให้เข้ากันนะครับ หอมมากเลยครับนะครับ ผมเลย ตัวผมเองก็อยากจะกินนะครับ อิจฉาปลาเลยครับ นี่ครับ อยากได้เครื่องปั่นจังเลย แล้วก็ลำคั่วนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ เท่าที่ว่าพิสูจน์มาครับปลาตะเพียนครับเข้าดีครับปลาเก็ตกับปลาก็เข้าอยู่ครับแต่ว่าปลาตะเพียนจะเข้าดีครับ นี่ครับ ผสมน้ำตกได้เลยครับเดี๋ยว แต่ถ้าเกิดเอาเพิ่มไผ่เขียวตัวนี้ เป็นอยู่ในส่วนผสมนะครับ จะทำให้ปลานิลเข้าดีมากเลยครับ นี่ครับผมจะใส่นี่ไปตัวนะครับ นี่ครับ หอมเลยครับนะครับ เอาครับพี่เปียนะครับนี่ครับ ปั้นมาจะเหนียวครับผมจะเอาแบบเหนียวแล้วนะครับ เหนียวเหมือนดินน้ำมันนะครับ เหนียวครับ เพราะว่าไอ เหยื่อตัวเนี้ยมันจะแตกไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแตกแล้วก็เราไปดูอ๋อ ตะกร้อครับชุดตะกร้อผมใช้ตะกร้อจิ๋วนะครับนี่ครับตะกร้อจิ๋วตะกร้อลูกน้อยๆนะครับ เบสนี่ใช้จินดามณีนะครับจินดามณีเบอร์6นะครับ ใช้จินดามณีครับใช้ชินุนะครับถ้าเป็นชินุผมใช้ประมาณเบอร์2ครับเบอร์1เบอร์2หรือว่าน้อยสุดกับเบอร์08นะครับ ถ้าเกิดหมายไหนที่ว่าดินโคลนมันลึกนะครับ ก็ใส่ชิ่งเหมือนแบบนี้นะครับ เวลาเหยื่อมันตกปุ๊บตะกร้อมันจะลอยขึ้นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ อีกแบบหนึ่งผมก็จะเอาแบบนี้นะครับแบบสำเร็จแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เหยื่อทุกสูตรบ่มีกัน บ่ได้ตายตั๋วนะครับ อยู่ตี้ว่าหมายไหน ป๋าเคยกิ๋นเหยื่อแบบใดนะครับ บ่เกี่ยวนะครับ อันนี้มาแชร์เพื่อหื้อนะเป็นแนวทางนะครับ ว่าผมลองตกดูแถวสมุทรปราการ แถวคลองส่งน้ำ หรือว่าบ่อต๋ามบางปูนะครับ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงบางปะกงและชลบุรี ป๋ากิ๋นดีนะครับ เม็ดโฟมก็ใจ๊เม็ดโฟมน้อยๆ ครับ เม็ดโฟมนี่ใจ๊ของ 1 นาทีนะครับ ของน้าเสน่ห์นะครับ เพราะว่าเม็ดโฟมของแกจะนิ่มครับ บางเจ้าเม็ดโฟมแข็งครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ หุ้มเลยครับ ส่วนสูตรผมนะครับ เวลาปั้นเหยื่อผมตีแล้วก็ผมจะ นี่ครับ ผมจะปล่อยนะครับ ผมจะบ่ฝังในตั๋วเหยื่อนะครับ เวลาป๋ามันเข้ามาปุ๊บ มันเห็นเหยื่อมันแตกตั๋ว พอมันแตกตั๋วปุ๊บ มันก็จะมาคาบเหยื่อเลยครับ เฮาบ่ต้องรอเมินนะครับ มันจะกิ๋นไว กิ๋นไวกว่านะครับ นะครับ ปั้นนี่ปุ๊บ เป๋นตี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปชมก๋านแตกตั๋วของเหยื่อนะครับ นี่นะครับ เวลาเหยื่อตกลงน้ำมันก็จะออกประมาณนี้ครับ เห็นเหยื่อแตกแล้วครับ เหยื่อกำลังแตกฟุ้งเลยครับ นี่ครับ เม็ดโฟมก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ป๋าก็จะมาอมนะครับ มาต๋ามกลิ่นเหยื่อนะครับ นี่ครับ อันนี้เวลาอยู่ในน้ำ ตะกั่วมันจะถ่วงไว้นะครับ มันก็จะลอยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ย ดูมัน เหยื่อมันแตกครับ เนี่ย เนี่ยครับ เม็ดโฟมลอยครับ ถ้าเกิดน้าๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ลองไปทำตามคลิปนี้เลยนะครับ ผมว่าป๋ามันกิ๋นดีครับ เหยื่อสูตรนี้นะครับ ผมบ่ได้ขี้จุ๊นะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะครับ กราบขอบพระคุณเจ้านะครับที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ ฮักน้อยๆ แต่ฮักเมินๆ นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ